สามารถติดตามนิยายเรื่องอื่นๆของแมวดำได้ที่ Read อะไร เมฟอีบุ๊ก ธันวาลัย แล้วก็เด็กดีนะ อย่าลืมไปติดตามกันล่ะ
สกาย นาวา ep หก มาทานข้าวด้วยกันสิ ระหว่างที่ผมนั่งคุยกับน้ำหนึ่งเรื่องเรียน พี่นาวินที่ออกไปซื้อข้าว ก็กลับมาพร้อมอาหารมากมายในมือ มีแต่ของชอบนาวาทั้งนั้นเลยนะ พี่นาวินบอกพร้อมรอยยิ้มบาง ไอ้น้ำหนึ่งลุกขึ้นไปช่วยพี่ผมจัดจาน และช่วยยกมาที่โต๊ะทานข้าว ผมจึงลุกขึ้นไปร่วมโต๊ะด้วย มึงกินได้ไหม ผมถามเพื่อนตรงหน้าไป เพราะมันเคยกินแต่ของดีๆ จะเคยกินอาหารถุงหรือเปล่า ได้ดิ มันบอกพร้อมรอยยิ้มเป็นมิตร พลางตักน้ำพริกกะปิกับไข่ชะอมเข้าปาก มึงกินได้จริงนะ ผมถามเพื่อนย้ำอีกรอบ มองหน้าไอ้น้ำหนึ่งที่เริ่มแดง มันรีบเคี้ยว มันรีบเคี้ยวเคี้ยวแล้วกลืน พลางคว้าแก้วน้ำดื่มอึกใหญ่ เผ็ดมาก มันบอกพร้อมโบกมือไปมา ท่าทางจะเผ็ดน่าดู เห็นแล้วก็อดที่จะขำไม่ได้ งั้นเอาอันนี้ พี่นาวินบอกแล้วห่อเมี่ยงปลาทูยื่นให้น้ำหนึ่ง ไอ้น้ำหนึ่งชะงักนิ่ง มองเมี่ยงปลาทูตรงหน้า ผมแอบเห็นแววตามันไหววูบไปเพียงนิด ไม่เผ็ดหรอก พี่นาวินบอกพร้อมรอยยิ้มบาง ทำให้น้ำหนึ่งยอมอ้าปากรับ ทีแรกมันก็มีสีหน้าแปลกๆ พอเคี้ยวไปเรื่อยๆ กลับมีสีหน้าพอใจกับอาหารที่กิน อร่อยอะดิ ผมเอ่ยล้อมันไป ซึ่งไอ้น้ำหนึ่งก็พยักหน้ารับแทนคำตอบ จะบอกให้นะ ฝีมือพี่กูอร่อยกว่าเยอะ ถ้างั้นครั้งหน้า ผมคงต้องไปกินข้าวที่บ้านพี่นาวินแล้ว ไอ้น้ำหนึ่งบอกพร้อมรอยยิ้ม ได้สิ พี่พร้อมเลี้ยงจนท้องแตกเลย พี่นาวินเอ่ยจบจึงเกิดเสียงหัวเราะ พลันนั่งกินอาหารไปด้วยพูดคุยกันไปด้วย โดยมีสายตาของคนสองคนยืนมองจากทางด้านนอก ของเล่นมึงดูมีความสุขดีนะ เสียงจากคนด้านหลังเอ่ยบอก ทำให้ได้รับรอยยิ้มมุมปากจากคนตรงหน้า ว่าที่เมียมึงก็ดูจะเนื้อหอมดีนะ เอ่ยพลันหันมองเพื่อนด้านหลัง พร้อมรอยยิ้มร้ายที่ส่งให้กัน ผมรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอีกหนึ่งวัน ก็สามารถกลับบ้านได้ โดยมีไอ้น้ำหนึ่งเป็นคนขับรถมาส่งที่บ้าน อยู่กินข้าวด้วยกันก่อนสิ ไม่ดีกว่าครับ ผมต้องรีบไป ไอ้น้ำหนึ่งบอกพร้อมรอยยิ้ม พี่นาวินทำหน้ายุ่งอย่างขัดใจ จนผมอดที่จะยกยิ้มขำไม่ได้ ที่นานๆทีจะเห็นพี่ชายทำตัวเหมือนเด็ก เออ มึงไปเถอะ พี่กูแค่อยากมีเพื่อนกินข้าว ผมบอกเพื่อนพร้อมยิ้มขำ ทำให้พี่นาวินหันมองหน้าผมอย่างหาเรื่อง ผมจะมากินเมี่ยงปลาทูฝีมือพี่นะครับ มันบอกพร้อมไหว้ลา แล้วขึ้นรถขับออกไป ผมกับพี่นาวินจึงเดินเข้าบ้านพร้อมกัน พรุ่งนี้ผมต้องกลับไปเรียนแล้วสินะ ไม่อยากเจอหน้ามันเลย นาวา พรุ่งนี้พี่ต้องไปทำงานแล้วนะ ผมหยุดชะงักนิ่ง พลางทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ แล้วเดินเข้าไปกอดพี่นาวินไว้แน่น ไม่ไปไม่ได้เหรอ มึงก็รู้ว่าไม่ได้ ฝ่ามือเลี้ยวลูบหัวผมเบาๆ ผมซุกหน้ากับหน้าท้องพี่นาวิน ผมอยากให้พี่นาวินอยู่ด้วย แต่มันคงเป็นไปไม่ได้ ถ้าหากพ่อแม่ยังอยู่ เราคงจะได้อยู่ด้วยกัน ไม่ต้องห่วง กูจะโทรหามึงบ่อยๆ ผมพยักหน้ารับแทนคำตอบ ถึงอยากจะให้พี่นาวินอยู่ด้วยมากแค่ไหน ก็ทำได้แค่เพียงอดทนเท่านั้น เช้าวันรุ่งขึ้น ผมยืนมองโน้ตที่พี่นาวินเขียนทิ้งไว้ให้ รู้สึกน้อยใจที่พี่นาวินไปโดยไม่รอให้ผมตื่นก่อน แต่ตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว ผมกล้าโกรธพี่ที่ไหน ผมเอ่ยพึมพำเบาๆอย่างน้อยใจ ก่อนจะเดินออกจากบ้าน เพื่อไปเรียน ถึงแม้ไม่อยากไปมากแค่ไหนก็ตาม ขาเลี้ยวก็เดินไปตามทางเรื่อยๆ วันนี้ผมเลือกที่จะไม่นั่งรถเมล์ไป เพราะอยากเดินเพื่อถ่วงเวลา ไม่อยากให้มันถึงโรงเรียนเลย ปีดปีด ผมสะดุ้งตกใจเกือบล้ม เมื่อกำลังเดินใจลอย ก็ถูกแตรรถบีบจากทางด้านหลัง พอหันไปมองก็เจอกับรถของไอ้สกาย ทางนั้นขับรถมาตีคู่ใกล้ๆผม พลันลดกระจกลง ทำให้เห็นหญิงสาวนักเรียนโรงเรียนเรานั่งอยู่ข้างๆคนขับ ขึ้นมา เสียงเข้มเอ่ยสั่ง ผมเม้มริมฝีปากแน่น กำชายกระเป๋ายืนนิ่งอยู่ที่เดิม อย่าให้กูต้องโมโห ก่อนจะหายใจสะดุดกับคำพูดของมัน ผมจึงจำใจต้องขึ้นรถของไอ้สกายทั้งๆที่ไม่เต็มใจ พี่สกาย ดาด้าอยากได้กระเป๋าใหม่ หลังเลิกเรียนพี่จะพาไปซื้อ ผมนั่งทำหน้าเบื่อ ฟังคนทั้งสองพูดหยอกล้อกันไปมา ทำเหมือนผมไม่อยู่ตรงนี้ แล้วจะรับกูขึ้นมาทำไมวะ ผมได้แต่คิดในใจ พลางหันมองไปทางอื่น โดยมีสายตาของไอ้สกายแปตามองจากทางกระจกด้านหลัง ถึงแล้ว ผมสะดุ้งน้อยๆเมื่อได้ยินเสียงไอ้สกาย ไม่รู้ว่ามาถึงตอนไหน ตรงหน้าเป็นอาคารเรียน ผมจึงเปิดประตูลงจากรถ ก่อนจะชะงัก เมื่อหญิงสาวที่ชื่อดาด้าจ้องหน้าผมนิ่ง เปิดประตูสิ เสียงใสเอ่ยสั่ง ผมถอนหายใจเหนื่อย พลางเปิดประตูให้ดาด้า ชักช้า เธอเอ่ยว่าผมด้วยสายตาจิกกัดกัน พลันเดินกอดท่อนแขนแกร่ง แล้วเดินคู่ไปกับไอ้สกาย ที่ไม่แม้จะหันมามองผมสักนิด จะว่าไป ตั้งแต่ผมป่วย มันก็ไม่เคยโผล่หน้ามาเยี่ยมผมเลย ทั้งๆที่ผมป่วยก็เป็นฝีมือของมัน ไอ้อันฟาเห็นแก่ตัว ผมบ่นไม่เสียงดัง แล้วเดินตามหลังไอ้สกายไป ชั่วโมงเรียนทั้งชั่วโมง ไม่มีแม้เงาของไอ้สกายอยู่ในห้องเรียน ไม่ต้องถามใครก็รู้ว่ามันทำอะไรอยู่ คงจะสนุกกับผู้หญิงคนนั้น ทั้งๆที่ก็ไม่อด แต่ทำไมถึงต้องมาทำอะไรแบบนี้กับผม ไปกินข้าวกัน ผมหันมองไอ้ใหม่ ด้านหลังมีไอ้น้ำหนึ่งอยู่ด้วย ช่วงนี้กูไม่เห็นไอ้คิงเลย มันไปไหน มาแล้วนั่นไง ผมหันมองตามสายตาของไอ้ใหม่ ไอ้คิงที่หายหน้าหายตาไปนาน กลับมาพร้อมรอยยิ้ม ไงมึง มันเอ่ยทักอย่างอารมณ์ดี พลางขยิบตาให้ผมอย่างกวนตีน ดูอารมณ์ดีนะ ไอ้น้ำหนึ่งเอ่ยทัก ฮึ ไอ้คิงสบถขำในลำคอ แววตาของมันบ่งบอกว่าพอใจมากแค่ไหน ก่อนจะเดินมากอดคอผม ไปหาอะไรกินกัน วันนี้กูเลี้ยง ผมหันมองหน้ามันอย่างงงๆ เอามือมึงออกจากคนของกู เสียงเข้มเอ่ยดังขึ้น พร้อมกายแกร่งที่เดินเข้ามา เสื้อผ้านักเรียนไม่เป็นระเบียบ สายตาของมันมองตรงมาทางผม พันหรี่ตามองจนไอ้คิงไหวไหลไม่สนใจ เดินไปหาเพื่อนสนิทของมัน พร้อมรอยยิ้มร้ายและเดินผ่านไอ้สกายไป ไปกินข้าว มันบอกแค่นั้นแล้วเดินตามไอ้คิงไป ผมนั่งมองไอ้สกายด้วยสายตาไม่พอใจ แต่ทำอะไรไม่ได้ ก่อนจะเดินตามไอ้น้ำหนึ่ง อาหารเที่ยงมื้อนี้เป็นอาหารที่ไม่อร่อยเลย ที่ไม่อร่อย เพราะกลิ่นน้ำหอมจากผู้หญิงข้างๆ ที่เอาแต่ป้อนข้าวป้อนน้ำให้อันฟ้าแต่ใจ พี่สกาย อันนี้อร่อยนะ ว่าจบก็ป้อน ดื่มน้ำหน่อยไหม ถามโดยไม่รอคำตอบ แล้วก็ป้อน ผมนั่งเขี่ยข้าวไปมาอย่างเบื่อหน่าย อยากออกไปจากตรงนี้เต็มทน อาหารวันนี้ไม่อร่อยเหรอ ผมเงยหน้ามองไอ้น้ำหนึ่งที่กำลังมองผมอยู่ กูไม่ค่อยหิว ผมบอกมันไปพร้อมรอยยิ้ม ไอ้น้ำหนึ่งจึงเลื่อนขนมมาตรงหน้าผม กูกลัวพี่มึงเป็นห่วง ถ้ามึงล้มป่วยไปอีก ผมยกยิ้มขำกับคำพูดของมัน แต่คำพูดของไอ้น้ำหนึ่งทำให้ไอ้คิงชะงักนิ่ง แววตาของมันใสชัดว่าไม่พอใจ